ชายสามคนนี้คือนักโทษที่เพิ่งแหกคุกมา เขาเดินมาตามทางเพื่อโบกรถ แต่ไม่นานก็มีรถคันหนึ่งวิ่งมาด้วยความเร็ว แล้วมาจอดถามทางพวกเขาทั้งสาม ระหว่างนั้นก็มีรถตำรวจที่ขับตามมาอยู่ไกลๆ ชายทั้งสามคนเลยขอติดรถหนุ่มคนนี้ไปด้วย พอขึ้นรถเขาทั้งสามคนพบว่าบนรถของหนุ่มคนนี้ มีถุงเงินแถมเงินยังปลิวไปทั่วรถ ชายคนนี้จึงบอกว่าเขาชื่อเนลสัน เพิ่งปล้นธนาคารมา แล้วตำรวจก็กำลังตามล่าเขาอยู่ ทันใดนั้นเนลสันจึงให้ชายคนหนึ่งถือพวงมาลัยบังคับรถ แล้วก็ขอให้ชายข้างหลังส่งปืนให้เขา เนลสันจึงสาดกระสุนใส่รถตำรวจ ที่ขับตามมาอย่างไม่หยุด เมื่อมาถึงทุ่งหญ้าที่มีฝูงวัวอยู่มากมาย เขาจึงสาดกระสุนใส่ฝูงวัวทันที ฝูงวัวก็วิ่งเตลิดมาขวางหน้ารถตำรวจที่ขับตามมา ทำให้พวกตำรวจจึงตามพวกเขาไม่ทัน แต่เนลสันก็ขับไปจอดหน้าธนาคาร และเนลสันก็บอกพวกเขาว่ากำลังทำสถิติปล้นสามธนาคารภายในสองชั่วโมง